อันนี้จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อครับบ่ต้องถอดนะครับถอดเป็น
ออกก็ได้เพราะว่ามันฟรีอยู่แล้ว
ตัวเดียวครับ
อ๋อเพราะว่าลู่เจ้าเจ้าหู้เนาะ
ไปเลยครับ
นี่ครับมีเครื่องครับท่านผู้ชม ไม่มีเครื่องแต่ว่ารถวิ่งได้ <laughs> โอ้โห เอามีเครื่องสวัสดีครับสวัสดีครับทุกทุกท่านครับ พรรธน์พลคนรากหญ้าครับวันนี้ขณะนี้ผมอยู่ที่ บ้านภูเขาขามตำบลคึมใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ผมยืนอยู่ที่เขาขามวัสดุก่อสร้างนะครับซึ่งเป็น
ร้าน
แหล่งผลิตรถไถดัดแปลง ผมบอกน่าจะผมน่าจะพูดได้เลยว่าเป็นแรกที่ทำรถไถดัดแปลงเป็นโฟร์วิน
ถือว่าเป็นเป็น
สี่คูณสี่ นะฮะที่เคยออกในเอ่อ YouTube ก็ดีนะฮะในช่องของรถตักไทยประดิษฐ์หรือเอ่ออยู่ในโซเชียลในของเพจ Facebook ในหลายๆเพจนะครับถ้า เอฟ ซี ได้ติดตามทุกเพจ เอฟ ซี ก็คงจะได้เห็นนะครับว่ารถ ขับเคลื่อนสี่ล้อมีอยู่ค่ายเดียวก็คือค่ายรถตักไทยประดิษฐ์วันนี้ผมได้มาเยือนถึงถิ่นแล้วนะครับท่านผู้ชมผมอยู่ที่ตำบลคึมใหญ่
เขาขามนะ
ผมเดินทางคลิปนี้มาร่วม เกือบ สองพัน กิโลเมตรแล้วนะครับผมตั้งไมค์ออกจากบ้านผมมาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่ากิโลเมตรแล้วนะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับว่ารถ ไถไทยประดิษฐ์นะฮะที่เป็นรถโฟร์วีเนี่ยความเป็นมาจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันเลยแล้วก็ไปสอบถามผู้คิดค้นและผู้ผลิตนะฮะว่าคิดค้นได้ยังไงและผลิตได้ยังไงแล้วมีลูกค้าอะไรอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดพร้อมๆกันเลยครับท่านผู้ชมไปกันเลยฮะ
One, two, three, come on!
มาเลยครับท่านผู้ชมครับนี่เดินเข้ามาที่ร้านนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะนี่มีกองหินมีกองหินมีกองทรายนะฮะแล้วก็มีรถ ไว้สำหรับ ส่งสินค้าแล้วก็มีรถมิกหกล้อเล็กนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูรถตักรถไถไทยประดิษฐ์กันนะครับคันนี้ คันนี้เป็น
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามทางหลวง
นี่ฮะนี่โอ้โหนี่เป็น ผานใหม่เลยนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้ก็เป็นผานใหม่นะ อันนี้คันนี้น่าน่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วยังมีอีกหลายคันนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูทางด้านในนะเดี๋ยวไปพบกับเจ้าของร้านดีกว่าช่างดีกว่า ฝั่งโน้นนะฮะ ไปอย่างนี้ดีกว่า นี่ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับช่าง
ครับ
เออนี่ฮะนี่คือทีมช่างฮะ
ครับผม
สร้างอย่างครับชื่อสร้างอย่าง
อ่าจริงกะสร้างหนุ่ยครับผม
สร้างหนุ่ยเนาะเขาเอิ้นกันว่าสร้างหนุ่ยอันนี้คือ
ครับ ครับผม
ทีมงานสร้างหนุ่ยหมดเลยนะครับ
อันนี้ทีมงานครับแต่ว่าสร้างหนุ่ยไม่ได้ประกอบหรอกไม่ได้ทีมงานประกอบ
อ๋อสร้างหนุ่ยนี่คือใส่หัวคิดแล้วก็สร้างลูกน้องอย่างเดียว
แม่นครับออกแบบอย่างเดียวครับ
นะนี่เนี่ยเขาเอิ้นว่าเป็นอ่าสร้างผู้บริหาร
ออกแบบอย่างเดียวครับผม
เออเราใส่หัวคิดอย่างเดียวเออ ตอนนี้ผลิตอยู่จากขั้นครับนี่
ตอนนี้ผลิตอยู่แปดขั้นครับอาทิตย์เลย
แปดขั้นไหมวะ
ครับผม
ส่วนมากที่นี่จะเป็นขับเคลื่อนเบิดเลย
อ่าจะมีขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่อ่าสี่ขั้นครับอาทิตย์นี้
อ๋อแล้วราคามันต่างกันบ่ครับอ่า ขับเคลื่อนสี่ล้อกับขับขับเคลื่อนสองล้อนี่ไหม
ขับเคลื่อนสี่ล้อนี่จะอยู่ ถ้าผมขายอุปกรณ์ผ่านหน้าผ่านหลังนะครับจะอยู่ห้าหมื่นแปดพัน
อุปกรณ์ผานหน้าผานหลัง
ครับเป็นตัวเริ่มต้น
control ด้วยระบบไฮดรอลิก
ไฮดรอลิกหมดครับ
ครับพร้อมสุดเลยครับข้างหลังนี่ครับ
อ๋อแบบนี้เลย
อ่าครับ
นี่
เครื่องสี่ล้อครับ
ห้าหมื่นแปดพันครับเครื่องสี่ล้อครับ
นี่ครับ หลังคามีหลังคาบ่ครับ
อ่าถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มราคาก็ตัวนั้นจะเป็นสามพันห้า
อ๋อต้องสั่งซื้อพิเศษอีก
แม่นครับคือเป็นราคาเริ่มต้นว่าง่ายๆ
อ๋อนี่คือราคาเริ่มต้น
ครับผม
ห้าหมื่นแปด
ครับ
ห้าหมื่นแปดนี่ก็คือ
จะได้ส่งนี่แหละ
ได้ในช่วงนี้แต่บ่ได้เครื่องด้วยเนาะ
แม่นครับบ่ได้เครื่อง
บ่ได้เครื่องอ่า
ครับจะล้อก็จะเป็นส่งนี้ถ้าอยากได้ล้อส่งนั้นก็จะเป็นอีกราคา
อ๋อคันคันเป็นล้อหน้าเป็นก้างปลาอ๋อ
เออลายกลางปลาก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง
ก็เพิ่มอีกราคาหนึ่ง
แม่นครับ
คันจังสั้นราคาเท่าไหร่ครับเพิ่มเพิ่ม
ตัวนี้อ่าบวกอีกแปดพันบาทครับล้อหน้าพร้อมกระทะยางในครับ
ล้อหน้าพร้อมกระทะยังได้พร้อมเลย
แม่นครับ
แล้วก็คันเพิ่มได้อีกไปอีกสามพัน
แม่นครับ
โอ้กระตกหมื่นกว่าบาทเนาะ
อ่ามันได้สตาร์ทก็บวกอีกคือกันครับตัวนี้มันเป็น
อ๋ออันนี้
อันนี้
ห้าหมื่นแปดนี่รวมไดสตาร์ทหรือยังครับ
บ่ครับบ่รวมไดสตาร์ทคือไดสตาร์ทอีก สี่พัน บาท
อ๋อแต่แต่ว่า เห็นผมเห็นติดไฟวินไอ้ไฟวินไว้ให้แล้ว
แม่นก็คือตัวว่า เขาเอาไปใส่เครื่องลูกค้าบางที่เครื่องลูกค้าเขาบ่มีไดสตาร์ทตรงหน้าเครื่องเลยนะ
แม่นครับ
คือสามารถยกเครื่องได้ใส่กับสตาร์ทได้แบตได้คือเก่า
อ๋อ
ครับคือจังซี่รอสตาร์ทเพิ่นเบิ่งเบิ่งแหละ
ตัวนี้แม่นบ่ ตัวตัวตัวนี้บ่ต้องใส่เลยเนาะ
แม่นครับ
คันคันมีตัวนั้นเนาะ
แม่นครับก็คือ
เพราะว่า ตัวคันว่าคันว่าเฮาสิเอาไดสตาร์ทไปใส่นั่น
ครับ
ใส่หม่องนั่น
ครับเขาเขาเขาก็จะใส่ให้เลยครับตาเขาก็จะใส่ให้เลยก็คือ
อ๋อ อ๋อใส่ให้เลย
ก็คือยก
เดี๋ยวลองสตาร์ทนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนสิสตาร์ทเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าไอ้ไดสตาร์ทมันอยู่หม่องใด
อยู่ใต้เบาะ
อยู่ใต้เบาะนี่ครับ
อ๋อติดตั้งไปแล้วบ่
ครับผมเรียบร้อย
ครับครับ
เอาใส่ลองเบิ่งไอ้ลองยกก่อนเบิ่ง
โอ้พี่ครับข้างหลังครับอยู่ข้างหลังก็ได้
ครับทั้งทีครับ
อ๋ออยู่ข้างหลังข้างหลังครับ อ๋อนี่นี่พอดีผมเห็นนี่ครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือวิธีการติดตั้งไดสตาร์ทของของช่างหนุ่ยเนาะไม่รู้
ครับ
อ่าช่างหนุ่ยนะครับ
ของขายรถตักให้มาดีกัน
นี่ อ่าของหรือว่าของค่ายรถตักไทยประดิษฐ์นะครับวิธีการติดตั้งไดสตาร์ทบางทีก็บางคนก็ติดตั้งอยู่ที่เครื่อง
ครับ
นะบางคนก็ติดตั้งไดสตาร์ท บางคนติดข้างหลังบางคนติดข้างหน้านะ นี่ไอ้คือไดสตาร์ทนี่ก็คือห้าหมื่นแปดแม่นบ่
บ่ครับ
บ่เกี่ยวกันเลย
บ่เกี่ยว หาหาหมื่นแปดนี่เป็นเอ่อ
อ่าบ่เกี่ยว
option แรกเลยคือจะมีแค่
อ๋อ
ขับเคลื่อนสี่ล้อกับผานหน้าผานหลังแมน
เริ่มต้น ราคาเริ่มต้นที่ห้าหมื่นแปดในรูปแบบของโฟวิน
ห้าหมื่นแปดพัน ครับแมนครับ
อ๋อคันจะติดตั้งไดสตาร์ทอีกก็บวกไปสี่พัน
สี่พัน เนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับราคาไม่หมื่นสามพันห้า
คันติดตั้งไดสตาร์ทแบบนี้ดีอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะ
คือ
อันคันผู้ลังคนนี่เขาซื้อแบบซื้อเครื่องยนต์มาเครื่องแบบนี้มันบ่มีไดสตาร์ทก็
แม่ครับ
สามารถซื้อแบตเตอรี่มาใส่ได้เลยเนาะ
แม่นครับบอแบตเตอรี่เขาแถมไปอยู่แล้วครับประกันแม่นครับ
อ๋อ เอาแถมแถมให้เลยอ๋อ
แถมแบตเตอรี่
ราคาสี่พันนี่แถมแบตเตอรี่ให้เลย
ครับ
โอ้เอาเอาลองสตาร์ทให้เบิ่งดูป่ะนี่
มาเบิ่งกันเลยครับ
อ่าเบิ่งเลย
ตอนสตาร์ท
ไอ้ ดันดันได้หรือยังเนี่ย
ดันได้เบิดทุกอย่างนะครับ
ได้นะครับ
อ๋อ
ตอนสตาร์ทกะแบบอีแท็กเข้าแล้วครับ
อยู่ว่า
กดว่าวก่อนแล้วก็ตัวสตาร์ทติดอยู่นี่ครับ
อะ
มันมัน
ติดอยู่นี่ครับ
แม่นบ่
ผมมีสวิตช์กุญแจ
ครับ
ไปเบิ่ง
ครับ
ครับเขาเสียกันติดแล้วเขาก็ปล่อยว่าวครับ
อ๋อ อ๋อบ่มีบ่บ่มีสวิตช์
ครับ
โอ้ใส่สตาร์ทนี่ทุกทุกทุกขั้นป่ะเนี่ย
แม่นครับ แล้วแต่เขาจะติดครับทุกขั้นส่วนมากที่อยู่ข้างนี่เบิด
เออ
บางบางครั้งมีสวิตช์ครับแล้ว
ครับ
อ๋อ
บางครั้งมีสวิตช์ติดว่าจะจะ
บางครับข้างที่สวิตครับ
อ๋ออ๋ออ๋อไอ้
ติดนำ
อ่า
โอ้ขอทาขอทาอยู่
อ่ายกขาหนาครับ
อ๋อให้อันนี้ผ่านหน้า
ยกให้
โอ้ยกยกได้สูงป่ะ
ครับปล่อยครับ
อ๋อ โอ้ยกยกได้สูงอยู่ครับ
ครับล้อหน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
อ่า
เข้าอิสระครับท่านน่ะ เข้าอิสระ
เข้าหน้านี่ไอเขาเอิ้นเครื่องไทยของรถปิกอัพแม่นบ่
แม่นครับเพราะว่าเข้าหนาเป็นห้องเครื่องไฟครับแต่ว่าชุดเข้าหนาตัวนี้เขาคนที่กระติดแล้วนะครับผม
อ๋อ
ครับชุดชุดชุดโฟวินนะครับแต่ว่าจะเป็นของปืนนะครับ
ไอไอตัวเข้าหน้าอะไรเขาเอาของรุ่นไหน
อ่ารุ่นไหนก็ได้ครับแต่ว่าเขาต้อง เขาต้องมันจะมีเฝ้าสองตัวเข้าหน้ากับเข้าหลังแต่ว่าเขาต้องหาเลือกรอบที่มันได้กันถ้ารอบบ่ได้กันรอบจะดึงกันรถจะบ่แล่นเลย
อ๋ออันนี้นี่อันนี้รอบมันได้กันแม่นบ่
แม่นครับถ้าถ้าถ้าเฟื่องหน้ากับเฟื่องหลังบ่ได้กันรอบมันจะดึงกันแล้วจะรถกับบ่แล่นเลย
เออ ผมเคยเห็นอยู่ครับอยู่ในวิดีโอแต่ผมก็ยังคิดอยู่ว่าที่ว่าเขาทำมานี่มันรอบมันจะได้กันบ่ แต่ว่ามื้อนี้ไม่เห็นไอ้ของจริงแล้วก็ได้ฟังจากปากผู้ผลิตผู้คิดค้นจริงนะครับแล้วก็มันจะเป็น ข้อมูลให้กับลูกค้าคนต่อๆไปที่เขาที่เขาซื้อไปว่าเขาให้ลูกค้านี่เกิดความมั่นใจเนาะว่ารถตักไทยประดิษฐ์ที่ว่าออกไปจากร้านนี่ ความความเป็นจริงนี่มันมันได้รอบ
ถ้ารอบ ครับถ้ารอบบ่ได้กันนี่มันจะเวลาแล่นนี่มันจะดึงกันเลยครับ
อืม อ๋อแมนครับแมนดูเอาทดทดสอบเบิ้งครับ
ครับตามไปครับ
อ่าได้เลยครับไปเลยไปเดี๋ยวจะลองพาท่านผู้ชมไปทดสอบอยู่ตรงนู้นนะเขาเรียกเขาเรียกว่าสนามประลองนะฮะ <laughs> ไปที่สนามประลองเลยครับเพื่อนๆ
ถ้าเราบ่ได้กันล้อมันจะสะดุดเลย
อันนี้จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อครับเมื่อเขาถอดน็อตตัวนี้ออก
อ๋อ
สามารถแล่นสองล้อได้ครับ
อ๋อประหยัดน้ำมันอีก
แมนครับประหยัดน้ำมัน
เอาคันเวลาเฮาจะแล่นไปอะไรไปหน้า
ครับ
เฮาถอดน็อตนี่ออก
แมนครับถอดน็อตนี้ออกครับ
อ่าถอดน็อตออกแต่ว่า เฮาบ่ต้องถอดออกก็ได้เพราะว่ามันฟรีอยู่แล้ว
บ่ต้องถอดหยังครับถอดแต่น็อต ตัวเดียวครับ
อ๋อเพราะว่า
ใส่เลยครับ
ลู่เจ้าเจ้าหู้เนาะเจ้าหู้มัน
แมนต้มลงยางเขาก็ใส่น็อตเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเลยครับ
อ๋ออ๋อครับนี่แสดงว่าร่วมคิดนั่นมันมาจังหู้ข้อมูลมาขนาดนี้อ่าทั้งคิดทั้งผลิตเอ่อเรียกว่าเป็นมือขวาแม่นปะ มือขวา <laughs>
ลองพักหนาลงได้ป่ะ
นี่ฮะสังเกตดูล้อหน้าจะทำงานด้วยนะครับเนี่ยล้อหน้าจะหมุนพร้อมกันนะฮะ ล้อหน้าจะหมุนพร้อมกันสองสองล้อ
ลองแรงเลย ลองแรงเลย
นี่ครับดันเลยครับดันเลย นี่
แล้วลองลองเบิ่งล้อหน้าลองดันได้ต่อ
อ่ะลอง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 ดันล้อหน้า เอาดันต่อได้บ่ดันต่อได้
นี่น้อยน้อย
โอ้ย จากนี้ที่ผมจะบอกนี่นี่ตามน้อง
สายน้ำสายทอทอ
ครับก็ข้างนี้
มัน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 
มันเป็นเครื่องถ่ายอิสระใครว่าล่อล่อได้เบามันจะฟรีล้อนั่น
อ๋อมันเป็นอิสระแม่นบ่
แอนทางนี้จะฟรีวัน
อ๋อ
เราออกมาเบิ่งทางนี้ก็ได้ครับ
รอได้เบามันพี่ขึ้นรถไงเข้าอยู่ครับ
อ๋อ
มันต้องนับ มันหลายอย่างมันต้องนับเฟื่องหน้าแล้วว่าเฟื่องหลังไปทดใส่สเตอร์อีก หลายอย่าง
เออผมผมก็ยังบ่ค่อยเข้าใจเนาะว่าปกตินี่รถนี่ก็อ่ากว่าที่ว่าให้มันล้อเพราะว่าล้อล้อหลังเขาเอิ้นว่ามันใหญ่กว่าล้อหน้า
มันยังต่อเราน่ะมันถ้าถ้ามันมันเป็นเรื่องบรรลานที่มันต้องมีสูตรคำนวณคิดค้นนะครับมันต้องเป็นสูตรของมันคือ
อ่าแล้ว อ่าแต่ว่าเวลาเขาแล่นแท้ๆนี่แล่นบนถนนแท้ๆนี่เฟืองมันสิคล้ายๆกับอ่ารถ ขอบเดียวกันแม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อนั่นแหละ
คือเอาไง
วิธีนั่นแหละคือเขาเขามาลดวิธีไหนใส่ใส่วิธีหยังมาลดครับ
อันดับแรกอัน
เอาไปไปยืนมองนั่นก็ได้ครับ
ครับ อันอันดับแรกนี่อันดับแรกนี่ก่อนที่เราประกอบนี่เราต้อง นับ เราต้องรู้ว่าเฟืองท้ายตัวนี้ จักจักรอบต่อรอบเพื่อก่อน
อ๋อ
แล้วก็
มันอยู่ที่เฟืองตัวนี้นำแม่นบ่
อ่าแม่นแล้วก็มานับตัวนี้ให้มันได้ กัน อ่าจักรอบก็จักรอบแล้วก็จังมา <laughs> บวกลบคูณหารกันกับสเตอร์ว่ามันจะตก
อืมเอาแล้วเฮาสิฮู้จังไดว่ามันรอบจักรอบ
อ่าตัวนี้มันจะมีสูตรคิดอยู่ครับ <laughs> เออยัง
เฮาเป็น มีสูตรมีสูตรคิดอันนี้อันนี้เปิดเผยบ่ได้
ยังเป็นความลับของโรงงานอยู่
เขาเรียกว่ามันเป็นสูตร <laughs> เปิดเผยบ่ได้
<laughs> ครับยังเปิดเผยบ่ได้
เดี๋ยวเขาที่นำเดี๋ยวเขาที่ทำตาม
อ่าแต่ว่าตัวนี้
<laughs> สงวนลิขสิทธิ์แล้ว
แต่ว่าตัวนี้จดลิขสิทธิ์แล้ว
อ่า
เข้าหน้าจดลิขสิทธิ์เข้าหลัง
ครับ แต่ว่าเผาเนี่ยเอาเผาของอีหยังก็ได้เนาะ
เอ่อ ต้องเข้าหยังก็ได้แต่ว่าต้องนับรอบให้ได้คือผมว่านะครับต้องเลือกรอบให้ได้ถ้าเกิดว่ารอบบ่ได้
อ๋อครับ ครับ
รถมันจะบ่แล่นเลยมันจะมันจะดึงกันเลยนะครับ
อืม แล้วมันเพิ่มน้ำหนักมาบ่เวลาเขาไปไปลงหน้าสินะมันจะเฮ็ดให้ไอ้รถติดบ่
เอ่อ
มีส่วนบ่ครับ
พูดถึงว่าน้ำหนักรถเนี่ยแต่ถ้าไม่รถติดบ่คือน้ำหนักหลายแห้งๆดีเท่านั้นนะครับ
อ่าแมนอยู่
เพื่อถ้าเกิดว่ารถเบาปุ๊บกำลังกดล้อมันนี่มันจะสมมติน้ำหนักกดล้อมัน
มันหน่อย
มันหน่อยมันก็จะทำให้ล้อฟรีเห็นบ่
เอ้มันเฮ็ดให้ล้อฟรีเออแมนอยู่ครับ
อ่า อ่าถ้าเห็นว่ารถรถใหญ่เขาต้องถึงต้องใส่เบรกถ่วงล้อ
อ่า ครับครับแมนอยู่ครับแมนอยู่
นั่นนั่นคือเพิ่มน้ำหนักให้ล้อรถนี่แห้งหนักตัวใดแห้งดีนะครับ
อืม แมนแมนคันมันอยู่ที่กำลังเครื่องนั่นเนาะ
แน่นครับถ้าเกิดว่า
คันกำลังเครื่องแห้งๆก็
ครับ
ไปดี
ถ้าเกิดว่ารถเบาแต่ว่าเครื่องแรงได้แต่ว่าล้อก็ฟรีที่ไม่ซื้อ
ครับ อ๋อครับ
ล้อก็ฟรีที่ไม่ซื้อ
แต่ วิธีการเหล็กแต่ละอย่างนี่ผมก็ว่ามัน แข็งแรงมันใหญ่ดีเด้เนาะเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นเหล็กจักมิลครับนี่
ตัวนี้
สามมิลครับ
สามมิลครับ
ครับ
สร้างร่องขึ้นไปนั่งโซ่มึง
โอ้โหแปดสิบเลย
ของแข็งแข็งแข็งแรงนะครับเพื่อนๆนะนี่โหนนี่ผมว่ายังยังยังไม่เป็นไรเลยนะ
เดี๋ยวมันมี
เออนั่งได้อยู่
มัน แต่ว่าที่มันที่มันอ่อนๆน่ะคือมันอ่อนโดนไงมันเนี่ย
เออมันมันจะหัก <laughs> แต่ดูแล้วมันแข็งแรงแข็งแรง
แบบ
โอ้แข็งแรงมากเลยอ่ะเหล็กตัวนี้ก็เป็นเอ่อเหล็กซีซีรางนะฮะเพื่อนๆนะเหล็กซีรางแล้วก็
ล่าง ล่างครับ
ตัวแขนยกหลังข้างล่างเนี่ย น่าจะสิบสองมิลถึงสิบห้ามิลเนาะ
ครับผม
อันนี้อ่า ปัดซ้ายได้บ่
อ่าได้ครับว่าเราเปิดค่ายประกับขึ้นเลยครับแล้วก็เลื่อนซ้ายขวาแล้วแต่มัก
เลื่อน แล้วแล้วตัวนี้ดู
อ่าแล้วก็เลื่อนตามได้ครับหันเปลี่ยนทางไว้อีกทีหนึ่ง
เปลี่ยนจังไดครับ
เอ่อถ้าเขาถ้าเขาเลื่อนไปตั้งผีปุ๊บ
ตัวเย็บ
อ่าเขาก็ ค่ายตัวนี้ออก
อ่ารถรถตัวนี้บ่บ่มีตั้งขึ้น
อ่า แบบ เอ่อตั้งขึ้นมา
ฮะ
ตัวนี้ก็ค่ายเนาะตัวนี้ออก
อ๋อค่าย
อ่าค่ายค่ายเอาตัว
ค่ายค่ายตัวนั้นค่ายตัวนี้
อ่าเลื่อนออกเลยครับเลื่อน
อ๋อแล้วก็อ่าตัวนี้มาตัวนี้กระเบนออกมาได้
แม่นครับ
อ๋อสามารถตัดซ้ายได้ครับ อันนี้เป็นโค้งของลูกค้าเป็นบ่ครับ
แม่นครับของค่ะมุกดาหาร
อ๋อเป็นเป็นโค้งเป็นโค้งของอีหยังครับเนี่ย
เอ่อตัวนี้เป็นของ ไอ้อินซี่เล็กครับของมุกดาหารค่ะมุกดาหารของเป็นเอาโค้งมาให้
อินซี่เล็กอ๋อ เบรกอ๋อเบรกนอกเบรกนอกนี่ตัดออกไปเลยบอได้ใส่บอครับเบรกทางในนะ
อ่าบ่ได้ใส่ครับเพราะว่ามัน
อ๋อมามาใส่เบรกตัวนี้เอาเบรกสายพานเนาะ
มีใจสตาร์ทใจสตาร์ท
อ๋อแล้วติดไดสตาร์ทแท่นนะครับ
ครับมีใจสตาร์ทไอ้เจลสี่คันออกที่ออกอาทิตย์ละแปดคัน
อืม ที่ว่าไปส่งไกลที่สุดนี่จังหวัดใดครับ
อ่าถ้าฝั่งเหนือก็น่านครับเฉลิมพระเกียรติ
จังหวัดน่านไกลสุดเลย
อ่าอำเภอเฉลิมพระเกียรติอาทิตย์ที่แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วก็
อ๋อ
น่านเหมือนกัน
อืม
อำเภออะไรแต่จำไม่ได้แต่ถ้าเป็นทางโซนภาคใต้ก็ยะลาครับปัตตานี
โอ้ไปถึงยะลาเลยเหรอ
ครับ
โอ้โห <laughs> อยากไปยะลานี่ก็น่าจะประมาณเกือบ สองพัน กิโลนะครับท่านผู้ชม
ครับส่งทั่วไทยครับ
<laughs> ส่งทั่วไทย เพราะว่ามีมีรถหกล้อส่งครับไม่กลัวอยู่แล้วฮะบริการถึงที่ ไม่มีเครื่องครับท่านผู้ชม ไม่มีเครื่องแต่ว่ารถวิ่งได้ <laughs> นี่นี่ นี่นี่นี่นะ ฮะ ไม่มีเครื่องนะแต่ทำไมวิ่งได้ <laughs> เดี๋ยวจะเผยเดี๋ยวเดี๋ยวเผยเดี๋ยวเผยความลับเดี๋ยวช่างหนุ่ยจะเผยความลับให้ดูนะฮะว่าทำไม เห็นไม่มีเครื่องแต่ทำไมรถมันถอยจอดตรงนี้คู่กันได้นะครับท่านผู้ชม <laughs> อ๋ออ๋อ
ได้
อ๋อมีเครื่องอ๋อมัน อ่าแบตเตอรี่เออนี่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 
ครับ
นะเอาไอ้คันนี้บ่ได้สตาร์ทอยู่หมองนี่เห็นบ่เนี่ย
เออ
เออไอ้คันนี้ได้สตาร์ทอยู่ไอ้ยกเลี้ยว
บางบางคันมันมีกุญแจมากก็ใส่กุญแจ
เออแล้วแต่เขาที่ใส่เนาะ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีมากก็ใส่เดี๋ยวมันมีก็ข้ามมันต่อใส่หนวดเอาอยู่
นี่ครับท่านผู้ชมครับทั้งสองคันนี้มีความแตกต่างกันนะก็คือคันนี้จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อหรือว่าสี่คูณสี่ four wheel drive นะฮะแต่ว่าคันนี้จะเป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อเป็นเรื่องรุ่นขับเคลื่อนธรรมดาสองราคานี้แตกต่างกันอย่างไรครับแค่สร้างครับ
ไอ้ตัวนี้จะเริ่มต้นอยู่สี่หมื่นห้าพันครับ
สี่หมื่นห้าพัน
อ่า
แบบนี้เลยมันบ่
แม่นครับ
คันเจ้าคันลูกค้าอยากได้เอาเครื่องมาใส่ไป
แม่นครับบ่ข้างเข้า อ่าราคาสี่หมื่นห้าพันนี่กับราคาห้าหมื่นแปดพันนี่ของเขามีบริการส่งฟรีสี่ร้อยกิโลเมตรครับ
สี่ร้อยกิโลเมตรเนี่ย
อ่าแม่นส่งฟรีครับ
ก็แสดงว่าทางอีสานนี่แทบที่ฟรีเบิดเลยเนาะ
แม่นครับถ้าเกินสี่ร้อยกิโลเมตรจากอำนาจเราคิดเพิ่มหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อ หนึ่งพัน บาท
อ๋อ
สนใจกับเพจรถตักไทยประดิษฐ์ครับผม
ครับผมโฆษณาได้เลยครับ
อ่าสนใจก็เพจรถตักไทยประดิษฐ์นะครับ Facebook หรือว่าโทรก็ศูนย์เก้าหนึ่ง
ครับ
หกเจ็ดสามศูนย์ห้าสองหกนะครับ
แล้วก็มีช่อง YouTube เป็นของเจ้าของพร้อม
อ่าช่อง YouTube นี่บ่มั่นใจมีอยู่แต่ว่าแม่บ้านเป็นคนควบคุมแต่ว่าจะน่าจะใช้ชื่อว่ารถตักไทยประดิษฐ์กันครับ
รถตักไทยประดิษฐ์นะครับตอนนี้ก็มีผู้ติดตามอยู่
ครับ เอ่อบ่มั่นใจ
สองสองพันกว่าคน
บ่ค่อยได้
<laughs>
กดโทรศัพท์เลยนะครับจักว่าเท่าใดแม่บ้านนะ
ไอ้ทั้ง YouTube ทั้งมีรายได้เนี่ยคือแม่บ้านเก็บเบิร์ดว่าตันเถอะ
ครับว่า
แสดงว่าบ่ฮู้ได้ว่าอ่ารายได้จาก YouTube นี่จักบาทบ่ฮู้เลย
บ่ครับ
แม่บ้านเก็บเบิร์ด
แม่บ้านจัดการครับยูทูบเฟซบุ๊กแม่บ้านจัดการ
<laughs> เดือนนึงได้หลายแสนเด้เฟซบุ๊กเอ้ YouTube เนี่ยแม่บ้านเก็บไปเบิร์ดเลย <laughs> นะครับท่านผู้ชมครับก็ความแตกต่างนะฮะท่านผู้ชมก็อย่างที่ช่างหนุ่ยบอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่าถ้าท่านใดที่อยากจะมีรถเกษตรรถไถดัดแปลงเป็นหน้าขับไว้ใช้สักคันหนึ่งนี้นะครับผมบอกได้เลยว่า มันสามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ชาวนานะเพราะว่าบริเวณนี้นะครับเนี่ยไร่มันสำปะหลังเนี่ยฮะเนี่ย รถเล็กๆอย่างนี้ก็ถ่ายได้นะครับ ผมเห็นมีนี่มีนะสั่งเห็นไอ้อย่างก็โรตารี่
อ๋อครับผม
โรตารี่ตั้งหากบอกครับ
แม่นครับโรตารี่หนึ่งหมื่นบาทครับถ้าเป็นเครื่องตัดหญ้าก็หนึ่งหมื่นบาท
อ๋อมีเครื่องตัดหญ้าพร้อมอ๋อคัน
แม่นครับ อัน
อันคืออย่างสี่สมมติว่าสี่หมื่นห้าเนาะ
อ่าครับผม
อ่าสี่หมื่นห้าคันซื้ออ่าโรตารี่พร้อม
ก็เป็นห้าหมื่นห้า
เป็นห้าหมื่นห้าเอาเครื่องตัดหญ้าพร้อม
ครับ หกหมื่นห้า
เอาไปเลยหกหมื่นห้าโอ้สุดยอดเลย
ครับ เอาไดสตาร์ทนั่นก็ สี่
หกหมื่นห้าเพิ่มอีกสี่พัน
อ่ะผมกล้า
โอ้ยก็ถือว่าคุ้มอยู่เลยครับ
ครับ
ถือว่าคุ้มอยู่โอ้
อ่ามั่นใจครับขายถึงที่สุดแล้วครับ
อืมแมนอยู่ครับถืออีหลีเพราะว่าผมไปถ่าย YouTube มาหลายต่อหลายสั่งอ่าก็มีแหละอ่าผู้ลงคนถือกว่านี้ก็มีอยู่ครับแต่ว่าอ่ารูปทรงแล้วก็อ่าการใช้เล็กของเขาก็อาจจะน้อยกว่านี้เขาก็ขายตามสภาพของเขาเนาะ
ครับ
อ่าผู้ลงคนก็ขั้นละสองหมื่นเก้าก็มีแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบนี้ครับอ่าแล่นได้อย่างเดียว
เออ
<laughs> บ่มีพันหน้าบ่มีพันหลังบ่มีอย่างสักอย่าง
แล้วเขาแต่มาตรฐานคือไฮดรอลิกเบิดครับระบบเดียวครับคือมีไฮดรอลิกหมด
ครับ อืม ครับ อืมโอเคครับท่านผู้ชมก็คิดว่า ถ้าคลิปนี้ออกไปแล้วถ้าท่านผู้ชมที่เห็นแล้วสนใจนะครับก็โทรศัพท์สอบถามหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะครับที่ช่างหน่วยบอกไปเมื่อสักครู่นะนะครับหรือว่าเข้าไปที่เพจของ Facebook ของรถตักไทยประดิษฐ์ได้นะฮะหรือว่ารถไถไทยประดิษฐ์นะฮะ
ครับ
อืม
อ่าเบอร์โทรอะไรก็คือกันครับ
อืม
หลายอย่าง
เดี๋ยวถ้าไม่ทันอย่างไรนะฮะเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรหมายเลขโทรศัพท์ไว้ที่หน้า จออยู่ในขณะนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมพรรธน์พลคนรากหญ้าและช่างหนุ่ยนะฮะบ้านภูเขาขามนะครับต้องจากลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับท่านช่างทั้งสองครับสวัสดีครับ